ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับสองงวดแล้วปู่เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้พี่น้องปู่เพิ่นติดธุระ นะครับ เอางวดวันที่ วันศุกร์ที่ยี่สิบหกนี่มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสี่สี่ แปดเก้าสอง ครับเลขล่างก็ออกสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะพ่อแต้มพามาตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่าง บนล่างวิ่งลูด หกกับแปดนะครับ หกกับแปดเน้น ที่หกนะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง หกเจ็ดแปด ห้าสี่สองนะครับ ระวังนะพี่น้องเด้อระวังเก้า นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง หกห้า หกสี่ หกสอง หกแปด แปดสอง แปดสาม แปดเก้า แปดห้านะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง หกสี่ หกสอง หกแปด แปดสองนะครับ ครับเน้นสี่หางพี่น้อง เลขสามตัว หกแปดสอง ห้าเก้าสาม สามห้าสี่นะครับ ครับตัวเน้นพี่น้อง กันเบิ่นได้พี่น้องเด้อ หกหก แปดแปดนะครับ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับโปรเตรียมขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับโปรเตรียมก็ใช้เบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อปูเป็นทรงมาให้นะครับ นี่ครับยี่สิบหกธันวาคมหกแปดลาวพัฒนาวิ่งลูดหกกับแปดเน้นที่หกพี่น้อง ครับชุดวิ่นกับหกเจ็ดแปดห้าสี่สองระวังเก้า ตัวเน้นได้พี่น้องเด้อหกสี่หกสองหกแปดแล้วก็แปดสอง กลับตัวด้วย ปู่ศรีสะเกษ แต่ว่าในชุดวินก็อันเดียวกันละพี่น้องในนี่ ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม